อัตราส่วนของสังคมเป็นเท่าไหร่กันแน่ สัดส่วนคนดีต่อคนชั่ว มีคนดีและคนชั่วอยู่อย่างละ 10% อีก 80% นั้นคืออะไรกันแน่ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Bad Education 2023 บทเรียนคนชั่ว ตอนที่ 1 ลิง ฉากตัดมาที่คนขับแท็กซี่กำลังข่มขืนผู้โดยสารสาวที่เมาหนัก กลุ่มนักเรียนวัยรุ่นที่อยู่บนดาดฟ้าจึงปาหินใส่กระจก คนขับตกใจจึงหยุดและรีบขับรถหนีไป พวกเขาต่างดีใจและสนุกสนานที่ปาถูก เขาแข่งกันฉี่ให้ลงขวด วันนี้เป็นวันจบการศึกษา จางโป๋เว่ยเสียใจที่ต่อจากนี้ไปจะทำอะไรสุดโต่งแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว มีแค่หวังหงฉวนที่ตอนนี้เขามีมหาลัยเรียนแล้ว เพื่อนในกลุ่มพยายามพูดให้เขาไม่เข้าเรียนต่อที่มหาลัย เพราะถึงเรียนไป หวังก็กลับไปทำโรงงานของพ่ออยู่ดี และถ้าหวังได้เป็นนายใหญ่ เขาขอตามไปทำงานเป็นคนขับรถ หวังตกลง จางชวนเพื่อนดื่มสาบานว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป แต่หานคิดว่ากรีดเลือดน่าจะดีกว่า เมื่อไม่มีข้อยุติ จางจึงเปลี่ยนเป็นแลกความลับของกันและกันแทน เมื่อเพื่อนยังมองว่าจางไม่จริงจัง เขายกขวดฉี่ดื่มจนหมด จางเริ่มเล่าความลับของตัวเอง ปิดเทอมฤดูร้อนตอนม.5 ครูเข้ามาตรวจความสะอาดที่ห้องน้ำ ครูกดหัวจางให้ก้มดูโถฉี่ที่ไม่สะอาด และตำหนิพวกเขาที่เอาแต่เล่นและไม่ยอมทำให้สะอาด พร้อมทั้งสั่งห้ามไม่ให้กลับบ้าน จางสนใจลูกสาวของครูที่พัฒนาการช้า หานบอกว่าเขาไปแอบมีอะไรกับลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง ทำให้ลูกสาวออกมาเป็นออทิสติก เขาหยอกล้อกันไปมา ครูจึงออกมาตวาดอีกรอบ จางจ้องมองลูกสาวของครูอย่างมีแผนการอะไรบางอย่าง ครูร้อนใจที่ลูกสาวของเขานั้นหายตัวไป เธอเป็นออทิสติก ทำให้ครูยิ่งกังวล จางใช้ชานมไข่มุกล่อลูกสาวของครูเพื่อทำอะไรบางอย่าง จางพาลูกสาวของครูเข้ามาแอบในห้องเก็บของ เขาให้เธอดูดชานมไข่มุกเพื่อไม่ให้ส่งเสียง ครูเดินผ่านมาแล้วส่องเข้ามาในห้อง เมื่อไม่เจอลูกสาวจึงรีบออกไปตามหาที่ต่อไป จางข่มขืนลูกสาวครูโดยให้ชานมไข่มุกกับเธอดื่ม เธอจึงไม่ส่งเสียงร้องออกมา และการที่เธอเป็นออทิสติกทำให้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง และสนใจแค่ชานมที่อยู่ตรงหน้าแค่นั้น จางให้เธอนับ1 ถึง 100เพื่อสิ้นสุดการเล่น เขาข่มขืนเธอและยังต่อว่าพ่อของเธอไปด้วย ที่ถนนหน้าคลินิกตรวจภายในแห่งหนึ่ง พวกเขาเจอกับครูที่ท่าทางร้อนรน ลูกสาวของเขามีท่าทีหวาดกลัว ครูปลอบเธอว่าไม่เป็นไร และพาลูกสาวเข้าไป ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน จางได้ให้มากกว่าแค่คำสาบาน เพราะงั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ต้องเล่าความลับจริงๆของตัวเองออกมา ต่อไปคือคิวของหาน เขายกหินขึ้นมาก้อนหนึ่ง และกำชับว่าห้ามไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด ทุกๆวันหลังจากติวเสร็จ เขาต้องเดินผ่านสะพาน ที่นั่นมีคนเร่ร่อนที่มี ยุง แมลงวัน และขยะเต็มไปหมดอาศัยอยู่ เลยไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่ง หานซื้อขนมเพื่อเอาไปทดสอบปฏิกิริยาของเขาดู บ่อยครั้งที่หานไปยืนข้างๆ และมองดูเขาหลับ เขาไม่รู้สึกตัวเลยสักครั้ง วันหนึ่ง ตอนที่หานไปดูชายเร่ร่อนเหมือนทุกวัน มีหมาตัวหนึ่งจ้องมองเขา เขาเข้าไปเอาหินทุบหมาตัวนั้นจนตาย เขาหันกลับมาหาชายเร่ร่อน หานคิดว่าเขาไม่มีทางที่จะฆ่าคนได้ แต่กับชายผู้นี้ถึงจะทำก็ไม่มีใครสนใจเขาอยู่ดี ว่าจะอยู่หรือตาย ชายเร่ร่อนลืมตาขึ้น หานใช้หินทุบ ตอนแรกหานทุบไปทีสองทีอย่างช้าๆ พอเริ่มได้ใจเขาทุบใส่ไม่ยั้ง ชายเร่ร่อนตาย หลังเขาทุบจนพอใจ การฆ่าชายเร่ร่อนไม่ต่างอะไรกับการฆ่าหมาตัวนั้นเลย หลังจากนั้นหลายอาทิตย์ หานติดตามข่าวทุกวัน แต่การตายของชายเร่ร่อนไม่มีข่าวเลย เขาสงสัยว่าไม่มีคนพบศพหรือเปล่า จึงกลับไปที่นั่น แต่มันกลับว่างเปล่า เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น คิวต่อไปคือหวัง หวังสงสัยว่าพ่อของเขามีชู้ วันหนึ่ง เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน พ่ออาบน้ำอยู่ หวังแอบขโมยเงินในกระเป๋าตังค์ โทรศัพท์พ่อมีเสียงแจ้งเตือนดัง หวังเช็คดู เห็นพ่อแอบคุยกับผู้หญิงอื่น เพื่อนๆต่างขำเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ พ่อของพวกเขาก็ชอบเที่ยวซ่องเหมือนกัน แต่หวังแย้งว่าพ่อของเขานั้นชอบพูดเรื่องศีลธรรม ซึ่งมันตรงกับข้ามกับสิ่งที่เขาทำ เพื่อนมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ และพยายามให้หวังพูดเรื่องของตัวเองจริงๆ ในอดีต ครั้งหนึ่งก่อนสอบกลางภาค หวังเอารายชื่อของห้องไปส่ง เขาแอบขโมยข้อสอบออกมา จางเริ่มโมโห เพราะถึงเอาเรื่องนี้ไปพูด หวังก็แค่โดนไล่ออก และถึงโดนก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะครอบครัวหวังนั้นรวยมาก หานกำชับให้หวังกล้าๆและพูดความลับออกมา หวังอธิบายว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสุดโต่งเหมือนพวกเพื่อนๆ เลยไม่มีเรื่องจะเล่าอีก พวกเขาไม่เชื่อและพยายามเค้นเอาความลับจากหวัง จางข่มขืน หานฆ่าคน ส่วนหวังนั้นไม่มีอะไรเลย พวกเขากลัวหวังปากโป้งและกดดันหวังไปที่ขอบดาดฟ้า จนสุดท้ายหวังยอมเล่าความลับออกมา ทุกคนคิดว่าหวังนั้นเรียนเก่ง แต่เทอมก่อนเขาทำคะแนนสอบปลายภาคได้น้อย และต้องทำเกรดให้ดีเพื่อรักษาหน้าให้พ่อ ถ้าพ่อรู้เข้าว่าเขาสอบได้น้อย เขาต้องซวยแน่ๆ หวังแอบไปขโมยคะแนนสอบของทุกคนมาเผา แต่เปลวของกระดาษที่ติดไฟดันปลิวเข้าไปในห้องเรียน เกิดไฟไหม้ไปทั่วอาคาร กว่าจะดับเพลิงได้ก็เกือบเที่ยงคืนของอีกวัน เพื่อนปรบมือให้กับการกระทำของหวัง แต่กลับมองว่ามันเป็นเรื่องแต่งและถามหาหลักฐาน จางหลอกให้หวังสาบานและอัดคลิปเสียงสารภาพของหวังไว้ ทั้งคู่ตลกและมองว่าหวังโกหก จนสุดท้ายทั้งคู่เฉลยว่าคนที่เผาข้อสอบจริงๆแล้วคือพวกเขาเอง พร้อมทั้งโชว์รูปหลักฐานการเผาที่ได้ถ่ายไว้ ในเมื่อหาข้อผิดพลาดของหวังไม่ได้ พวกเขาวางแผนให้หวังไปตีหัวนักเลง จางใช้กล้องถ่ายไว้ในขณะที่หวังกำลังเดิน ไปทำตามแผน หานไม่เชื่อเรื่องที่จางเล่าจึงถาม เขาจะทำอย่างนั้นกับเด็กออทิสติกได้จริงๆหรอ เขาตอบกลับมา แค่อาจจะไม่จริงหรือจริงก็ได้ นายจะรู้ได้ยังไง เมื่อหวังทำไม่ได้และหันหลังเดินกลับ เขาเห็นเพื่อนๆหัวเราะเยาะเขา เขาโกรธมากและวิ่งกลับไปใช้สีสาดใส่หัวนักเลง และรีบตีหัวด้วยขวดแก้ว เขารีบวิ่งหนีเพื่อนขำไม่ออกและตกใจ พวกเขารีบสับตีนแตกหนีตาย ทั้งสามวิ่งแยกกันไปคนละทาง และมีนักเลงที่วิ่งตามมาติดๆ ฝั่งจาง เขาวิ่งเข้าที่แคบและหาของมาขวางไว้ พวกนักเลงจึงตามเข้าไปไม่ได้ หวังแอบหลังกล่อง และพวกนักเลงวิ่งผ่านไป พวกเขาทั้งสามวิ่งมาเจอกัน นักเลงตามมาทัน หานโดนจับได้และนักเลงรุมกระทืบเขาจนเละ บทเรียนในครั้งนี้ หานน่าจะจำฝังใจไปอีกนาน ตอนที่2ถ่ายรูป เกิดอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ ตำรวจหญิงได้ถามกับตำรวจชายว่าอยากฆ่าคนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เขาตอบกลับว่าเธออยากฆ่าคนด้วยหรอ เธอเล่าว่าได้คะแนนสูงสุดจากการยิงปืนตลอด เพื่อที่จะนำมาใช้สร้างความยุติธรรมให้กับผู้บริสุทธิ์ เมื่อ3 เดือนก่อนมีเด็ก3 ขวบกำลังกลับบ้านกับแม่ แต่เขาโดนคนติดทัณฑ์บนทุบจนกระโหลกยุบ แต่แม่กลับให้การว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย ภาพตัดมาที่คนขับรถแท็กซี่ตอนต้นเรื่อง หลังจากข่มขืนผู้โดยสารสาวที่เมามากจนเสร็จ เขาออกมาล้างน้องชายที่กำแพง ในตอนที่จะขึ้นรถ หวังกับจางแอบย่องขึ้นรถเขา จาก part แรกที่หนีจากพวกนักเลงมา เขาอ้างว่าดื่มเหล้าและขอให้เด็กๆลงจากรถ นักเลงวิ่งผ่านมาพอดี คนขับรถไม่อยากเข้าไปเกี่ยวด้วย จึงบังคับเด็กๆลง นักเลงเดินตรงเข้ามา ในจังหวะที่ทั้งสามกำลังลุ้น จางดึงสาวที่เมามากโผล่หัวออกมาจากรถ จางเห็นท่าไม่ดี จึงเข้าไปขับรถฝ่าฝูงนักเลงออกไป สาวที่เมามาก เธอได้สติและพบคราบอสุจิที่ต้นขาและช่องคลอด เธอเข้าใจผิดว่าทั้งคู่ข่มขืนเธอ แต่ดูเหมือนจะยังไม่ได้สติดี ตื่นขึ้นมาก็เพ้อไปทั่ว คิดว่าตัวเองนั้นตายไปแล้ว และจัดงานศพให้ตัวเอง พวกเขาเลยตามน้ำไปกับเธอ ขับรถมาเรื่อยๆ จนเจอเข้ากับด่านที่ตรวจอุบัติเหตุ ทั้งคู่คิดไม่ตกว่าจะเอาอย่างไรดี ถ้าโดนจับเรื่องมหาลัยของหวัง อย่าหวังว่าจะได้เข้าเลย จางเนียนๆถอยรถกลับหลัง สาวที่เมาได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ และบอกว่าตนเองนั้นโดนข่มขืน ตำรวจรีบกุลีกุจอจะเข้ามาขัดขวางจาง จางรีบเหยียบคันเร่งหนีไป ตำรวจขอให้คนที่อยู่ใกล้เคียงช่วยตามจับแท็กซี่ของจาง ตำรวจสองคนตอนเปิดเรื่อง รับเรื่องและตามจับ เธอมุ่งมั่นที่จะยิงคนชั่วจึงชักปืนออกมา ตำรวจชายเห็นท่าไม่ดีและไม่มีสมาธิขับรถ สั่งให้เธอมองข้างทางและเก็บปืนลง จางได้มาจอดรถทิ้งไว้ที่โบสถ์ ภายในรถเหลือแค่สาวที่เมาและหลับไป ตำรวจออกค้นหาตามรอบๆ เจอจางและหวังแอบนั่งหลบอยู่ ตำรวจปืนลั่น ดีที่ไม่โดนใคร ในระหว่างที่ถูกคุมตัวไปโรงพัก หวังอยากบอกตำรวจให้ไปช่วยหาร แต่จางมองว่าเรื่องทั้งหมดมันคือความผิดของหวัง ที่ไปตีหัวนักเลงจริงๆ เขาเฉลยว่าเรื่องทั้งหมดที่เล่านั้นเป็นแค่เรื่องโกหก และหวังโง่เองที่เชื่อ ตำรวจชายได้พูดถึงสัดส่วนต่อสังคม ระหว่างคนดีกับคนชั่ว ตำรวจสาวมองว่ามันอาจจะมีครึ่งต่อครึ่ง เขาบอกว่ามันมีแค่ 10% เท่านั้นแหละ คนดี 10% คนเลวอีก 10% ส่วน 80% ที่เหลือ คนพวกนี้จะผ่าไฟแดงถ้าไม่มีคนมอง ถ้ากินน้ำไม่หมดก็จะทิ้งไว้สกูตเตอร์ของคนอื่น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ล้วนๆ ว่าจะทำถูกหรือผิด นี่แหละคือสังคมเรา เหตุผลที่ไม่มีทางมีคนดีมากกว่านี้ ก็เพราะว่าคน 80% ที่ไม่ได้ดีหรือเลว พอเห็นคนดีโดนคนชั่วรังแก ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น อย่างมากก็แค่แสร้งทำเป็นเห็นใจ แต่ใจจริงไม่ได้สนใจอะไรหรอก ตำรวจชายขับรถออกนอกเส้นทาง เขาพูดถึงการมีอยู่ของลูกสองคน และไม่สนใจว่าพวกเขาจะโตมาเป็นอะไร ขอแค่ไม่โตมาเป็นตำรวจก็พอ ตำรวจชายขับรถมาที่ที่หานโดนนักเลงซ้อมอยู่ หัวหน้านักเลงได้เดินเข้ามาทักทาย พร้อมทั้งส่งตัวจางและหวังให้นักเลงก่อนจะจากไป ตอนที่3 คนเลว นักเลงนำตัวเด็กทั้งสามเข้ามาที่ห้องอาหารแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งแล่เนื้อปลาอยู่ เขาพูดว่าการทำเรื่องเลวๆนั้นไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลย พวกเราก็ชั่วกันทั้งนั้น ทั้งข่มขู่ แบล็กเมล์ และทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บจนถึงตาย ทุกคนในที่นี้ล้วนทำผิดกฎหมาย อาวุธปืนและกระสุนกันทั้งนั้น คืนนี้จะเพิ่มการลักพาตัวเข้าไปด้วย คนแบบพวกเราน่ะไม่เรียกตำรวจหรอก ทุกอย่างมันสามารถเจรจาและต่อรองกันได้ พวกนายรู้จักชาวแก๊งที่พอจะเรียกมาคุยได้ไหม หานจึงเสนอชื่อหอยขึ้นมา หอยที่จางรู้จัก แต่จางกลับนิ่งเงียบ หัวหน้านักเลงเสนอว่าถ้าไม่มีเส้นสายก็นำเงินมาแลก เขาแจ้งราคาที่ต้องจ่ายพร้อมกับทิ้งนามบัตรไว้ให้หวัง แต่ดูเหมือนหวังจะจ่ายไม่ไหว ในเมื่อไม่มีเงินและไม่มีเส้นสายก็ต้องตัดนิ้วมาแลกหนึ่งนิ้ว หานเสนอว่าเขาโดนซ้อมมาเยอะแล้ว พวกนายควรจะเสียสละบ้าง จางแย้งว่าพวกเรากลับมาช่วยนะ นี่ไงเหตุผลของการเป็นพี่น้องกัน หวังวิ่งช้ายังไม่โดนจับเลย นายวิ่งเร็วเกินไป เลยให้ทำให้นายโดนจับ และเพราะว่านายโดนซ้อมไง พวกเราจึงกลับมาช่วย ต่างฝ่ายต่างอ้างเหตุผลว่าตนนั้นถูก สุดท้ายหานยอมเสียสละนิ้วก้อยของตัวเอง จางหยิบเศษนิ้วก้อยใส่ลงในจาน จางและหวังพยุงหานให้ออกจากห้อง นักเลงที่ถูกพวกเขาตีเข้ามาขวางและถอดถุงนิ้วที่โดนตัดให้ดู เมื่อมองดูรอบๆห้อง ทุกคนโดนตัดที่นิ้วชี้ แต่หานตัดนิ้วก้อยให้พวกนักเลง พวกเขาจึงออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ครั้งนี้คราวของหวังและจางแล้ว จางอ้างว่าหวังไปตีหัวนักเลงเลยทำให้พวกเขาต้องมาอยู่ที่นี่ หวังอ้างว่าก็เพราะใครล่ะที่เป็นคนสั่ง แต่ก็เพราะหวังไม่ใช่หรอที่ทำให้จางต้องทำเรื่องชั่วๆไหนจะขโมยรถและทำเรื่องอื่นๆอีก หานที่ทนความเจ็บไม่ไหวรีบเร่งให้เพื่อนตัดนิ้วให้จบๆไป หวังใช้เงินเข้าล่อ จางหากเขายอมเสียสละนิ้วจะจ่ายให้ในราคาพิเศษเลย จางโมโหหนัก แล้วทำไมนายไม่จ่ายมาก่อน ก่อนที่เราจะตัดนิ้วหานเล่า คิดว่าตัวเองรวยแล้วดีนักหรอ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยนายหรอกนะ แต่นายน่ะเห็นแก่ตัวจนเกินไป หวังเมื่อรู้สึกผิดจึงยอมที่จะเสียสละนิ้ว หัวหน้านักเลงเสนอให้ใช้ข้างที่เขียนหนังสือ เพราะเมื่อเขาเห็นมันจะได้นึกถึงเขา จางรีบใช้จังหวะนี้ดึงมือขวาหวังมาตัด หวังห้ามไว้ และบอกว่าตนนั้นถนัดซ้าย จางจึงเปลี่ยนข้างและตัดที่นิ้วชี้ข้างซ้าย หวังร้องออกมาอย่างเจ็บปวด พวกเขากำลังจะกลับ แต่หัวหน้านักเลงเรียกกลับไปกินอาหารที่ทำเสร็จ พวกเขาต้องจำใจกลับไป เพราะอยากจะออกไปจากที่นี่เร็วๆ หวังรีบกิน เพราะจะรีบออกไป แต่หัวหน้านักเลงจับได้ว่าหวังโกหก เขาใช้มือขวาคีบซูชิอย่างคล่องแคล่ว ทั้งที่บอกว่าตนเองนั้นถนัดซ้าย หัวหน้านักเลงของเขาโกรธมาก หยิบขวดโหลที่มีนิ้วถูกดองแช่ไว้ขึ้นมาขู่ เขาโกรธมากทั้งที่ให้โอกาสไปแล้ว ไหนจะมาแถข้างๆคูๆ ไหนจะมาโกหกอีก จางลุกขึ้นขอโทษอย่างนอบน้อม และดูเหมือนเขาจะรู้จักกับหัวหน้านักเลงเป็นอย่างดี เขาสารภาพว่าหลังจากเรียนจบต้องแยกกับเพื่อนๆ อยากทำให้วันจบการศึกษานี้สนุกสุดเหวี่ยง ทั้งสองต่างมีดีหมด ส่วนเขานั้นมาไกลได้เท่านี้ และที่ได้พูดว่าจะขอเป็นคนขับรถ เพราะกลัวว่าอนาคตเพื่อนจะทิ้ง หานเริ่มตะบะแตก เขาจับมือจางจะทุบให้หัก จางหลบและลงไปล้มลงกับพื้น หานหยิบมีดคิดจะแทงจางให้ตายไป ในขณะที่ทั้งคู่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ที่พื้น หวังเดินมาหยิบมีดตัดนิ้วจาง หวังหัวเราะออกมาเหมือนคนเสียสติ ตอนนี้เขาทั้งโกรธและดีใจ หวังหยิบนิ้วจางไปให้หัวหน้านักเลง หวังยกนิ้วขึ้นมาชูให้นักเลงที่เขาตีหัวและเดินออกมา จางและหานรีบวิ่งตามออกมาติดๆ ทั้งสามต่างแยกจากกันไปคนละทาง สรุปนะคะ เรื่องเกิดขึ้นในวันที่จบการศึกษา ทุกๆคนต่างต้องไปตามทางของตัวเอง จางกลัวว่าเพื่อนของเขาจะลืมเขา เขาจึงได้จัดฉากเรื่องทั้งหมดขึ้นมา แต่เขาไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายมาถึงการต้องเสียนิ้วของทุกคน สุดท้ายเขาก็ได้เสียเพื่อนรักทั้งสองไปจริงๆ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ